สวัสดีครับ หลังจากที่ผมโพสต์ไป เรื่อง อ่าทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ อ่าเรียกขานรายชื่อลูกค้าที่ปลูกครบ สามปีมาแล้วนะฮะใครที่มีความจำนงอยากจะขึ้น ทะเบียน กับ กรมวิชาการเกษตรนะฮะบัญชีสองไซเตส ไม้พยุง ต่างถิ่นเพื่อการส่งออกเนาะอ่าผมก็ได้โพสต์ไปนะครับ อ่าทางลูกค้าบางท่านก็โอเคครับดีใจนะครับเพราะว่าเรานั้น อ่าได้นำเข้าเราเรียกว่าใบ พี ซี เนาะ นะเรามีใบ พี ซี นำเข้านะฮะแล้วก็เรายังมีอ่าใบ พี ที นะฮะเลขที่ทะเบียนแปลงเพาะนะฮะ เรามาดูข้างหน้านะใบ พี ที เป็นเลขที่เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้มันจะมี เรื่องดีใจแล้วก็เรื่องเสียใจสำหรับเกษตรกร บางกลุ่มบางท่านนะฮะ เรามีเลขที่ทะเบียนทะเบียนเลขที่ P นะฮะคือ Branch นะฮะขีด ที เอช Thailand นะฮะศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ในบัญชีสองอ่า ไซเตสโดยกรมวิชาเกษตรนะฮะเห็นไหมฮะเราจะมีอย่างนี้ ซึ่ง เมื่อผมโพสต์ออกไปนะครับแล้ว เมื่อสองปีมานี้ก็มีกระแสฮือฮานะเมล็ดฮวงหัวลี่ไม้พยุงไหหลำขายกันใน Facebook ใน YouTube ใน Lazada ใน Shopee คนก็คิดว่า คิดว่ามันเหมือนกัน นะฮะคิดว่าเหมือนเหมือนกันแล้วก็ซื้อมาปลูกเพราะว่ามันถูกกว่าเราเราขายต้นหกสิบ เจ็ดสิบตอนนั้นคุณคุณ คุณก็ ย่ามใจเนาะไม่เป็นไรถูกกว่าก็ซื้อซื้อตรงนี้ไปณตอนนี้ของเราถูกระบบถูกระเบียบทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายต้นไม้เราได้การรับรองเข้าสู่ระบบ ฐานข้อมูลของไซเตสซึ่งเชื่อมโยงกับหนึ่งร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลกนะฮะ แต่ ของเรานั้นกำลังจะเรียกขานไปว่าคุณปลูกที่ไหน ปลูกไปเท่าไหร่แล้วอ่าปลูกร้อยต้นมัน ตายกี่ต้นเหลือที่เหลือเท่าไหร่เราก็ให้มากรอกข้อมูลเนาะเป็นอย่างนี้ไป ทีนี้ผมก็แสดงความเสียใจกับท่านที่ไม่มี อะไรเลยสักอย่างนะคนที่ซื้อกล้าเถื่อนจากเจ้าที่เขาบอกว่าคนจีนเห็นเขาเห็นใบเขารู้ใบเขาก็จะมาเอาเองผมถามหน่อยว่าเขา คนที่ เขาขายให้คุณน่ะ ตอนนี้คุณปวดหัวเข้ามารับผิดชอบให้คุณไหม เขามาแก้ปัญหาให้คุณไหมเขามารับซื้อไม้กับคุณไหมเขามาจัดการปัญหาให้คุณไหม มีหลายคนนะฮะที่เสียเงินเสียทองเสียเวลาเสียโอกาส แล้วก็เสียใจนะฮะนอนกุมขมับเลย กูไม่รู้จะทำยังไงดีวะ เพราะว่าไอ้คนขายมันก็ไม่ได้รับประกันอะไรเนี่ยนะ ซึ่งตอนนี้มีหลายท่านที่โทรมาหาผม มีหลายท่านที่โทรมาหาผมแล้วจะแก้ไขยังไง ผมบอกผมไม่รู้ผมไม่ชี้ คุณซื้อจากใครคุณก็ไปคุยกับคนนั้นนะฮะถ้าใครซื้อจากหงมู่นะ เราจะมีใบออกใบ cer ให้ออกบิลให้มีเบอร์โทรให้นะฮะทุกๆศูนย์จะออกให้อย่างนี้หมดนะฮะถ้าคุณซื้อจากเจ้าอื่นที่ไม่มีอะไรให้เลย แสดงว่าคุณเจอกล้าเถื่อน กล้าเถื่อนที่ไม่มีการรับรองมีไม่มีอ่าการที่ไปที่มานะฮะมันก็เหมือนเด็กต่างด้าวอ่ะที่มันมันเกิดในราชอาณาจักรก็ยังเป็นต่างด้าวเพราะไม่มีสูติบัตรอ่าไม่มีทะเบียนบ้าน ไม่มีชื่อพ่อ ไม่มีชื่อแม่เนาะแล้วก็ไม่มีทะเบียนบ้าน ก็ไม่มีบัตรประชาชน ก็ทำพาสปอร์ตไม่ได้ทำวีซ่าไม่ได้ มันก็จะไปไหนไม่ได้นะครับ มันก็จะโดนกดขี่อยู่อย่างนี้ ซึ่งมันไม่เหมือนเราที่เรามีครบหมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็เสียใจด้วยนะครับกล้าเถื่อนเอ๋ยบ๊ายบาย